เรื่องราวในรามเกียรติ์นี่ซับซ้อนมากเลยนะครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของทั้งหมดมันมาจากไหน วันนี้เราจะมาย้อนรอยดูปฏิกิริยาลูกโซ่ครั้งสำคัญ ที่ค่อยๆ ลากทั้งสามภพให้เข้าสู่สงครามครั้งยิ่งใหญ่ครับ คำถามง่ายๆ แค่นี้นะครับ คือกุญแจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดเลย เพราะมันจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่า แค่ความทะเยอทะยานของยักษ์ตนเดียวเนี่ย มันจุดไฟสงครามให้ลามไปทั่วทั้งสวรรค์ โลกมนุษย์ แล้วก็บาดาลได้ยังไง ใช่แล้วครับ เพราะสำหรับทศกัณฐ์เนี่ย การได้เป็นอมตะ มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันเพิ่งจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง จุดเริ่มต้นของการท้าทายทุกกฎเกณฑ์ของจักรวาล เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นที่กรุงลงกา กับพญายักษ์ตนหนึ่ง ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของความเป็นกับความตายไปแล้ว แล้วก็ปลดปล่อยหายนะระลอกแรกออกมา คือพอทศกัณฐ์ถอดหัวใจตัวเองไปฝากไว้กับฤาษีโคบุตรแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเขาไม่ต้องกลัวตายอีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วพอคนเรามันไม่มีความกลัวตาย อะไรที่เคยห้ามใจไว้ มันก็ไม่มีเหลืออีกต่อไป และพอมีพลังแบบไร้ขีดจำกัดปุ๊บ สิ่งที่ตามมาทันทีก็คือความรุนแรง ความโลภไปแย่งบุษบกของพี่ชายตัวเอง จนโดนพระอิศวรสาปให้มีงาช้างปักอก เจ็บปวดไปตลอด แต่ก็นั่นแหละครับ บทลงโทษจากสวรรค์ก็ได้ไม่ได้ช่วยให้ทศกัณฐ์สำนึกได้เลยแม้แต่น้อย แต่ความทะเยอทะยานของทศกัณฐ์มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ตัวเองนะครับ คือเขายังต้องการทายาทที่เก่งกาจกว่า เป็นเหมือนอาวุธที่มีชีวิต ที่จะมาช่วยสานต่อแผนการครองโลกของเขาให้มันสมบูรณ์แบบ แล้วรณพักษ์ลูกชายของทศกัณฐ์เนี่ยก็ดูเหมือนจะมีความมุ่งมั่นอาจจะมากกว่าพ่อตัวเองซะอีกนะครับ คือใช้เวลาแค่ หก เดือน เรียนจบไตรเพท แล้วหลังจากนั้นอีก เจ็ด ปีเต็มๆ ทุ่นไปกับการบำเพ็ญตบะในพิธีเดียวเลย เพื่อแลกกับพลังที่ โอ้โห ขนาดเทวดายังต้องกลัว และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้มาครับ คือได้พรจากมหาเทพทั้ง สาม เลย พระอิศวรให้มนต์แปลงกายเป็นพระอินทร์กับศรพรหมมาสตร์พระพรหมก็ให้ศรนาคบาศแล้วก็มีเงื่อนไขการตายที่แบบโคตรซับซ้อน ส่วนพระนารายณ์ก็ให้ศรวิษณุปานัมมาอีก คือรวมๆแล้วเนี่ยรณพักษ์กลายเป็นนักรบที่แทบจะไม่มีใครสู้ได้เลย เอาล่ะ พอได้พลังระดับนี้มาอยู่ในมือแล้วเนี่ย ภารกิจแรกก็ตามมาติดๆเลยครับ ทศกัณฐ์ส่งรณพักษ์ไปทำงานชิ้นโบแดงทันที เพื่อพิสูจน์ให้ทั้งสามโลกได้เห็นว่าอำนาจของยักษ์อะมันยิ่งใหญ่แค่ไหน คำสั่งจากพ่อก็คือ ไปเถิดลูกพ่อ จงทำให้พระอินทร์ยอมสิโรราบแก่เรา เป้าหมายแรกก็คือสวรรค์เลยครับ รณพักษ์ยกทัพยักษ์มุ่งหน้าขึ้นไปทันที นี่คือการประกาศศักดาที่ชัดเจนที่สุดแล้ว และมันก็มีลางบอกเหตุด้วยนะครับ คือขนาดสงครามยังไม่เริ่มเลยเนี่ย ม้าสวรรค์ยังร้องออกมาเป็นคำว่า อัปปราชัยที่แปลว่าพ่ายแพ้เลยครับ เหมือนกับว่าสรรพสิ่งบนสวรรค์รับรู้ได้ถึงหายนะที่กำลังจะมาเยือน สมดุลของอำนาจกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว แล้วการต่อสู้มันก็เป็นไปตามคาดเลยครับ คือพระอินทร์ใช้อาวุธอะไรมา รณพักษ์แก้ได้หมดเลย ขว้างจากแก้วมาก็แผลงศรนาคมาดับ ขว้างตรีศูลมาเป็นตะข่ายเพชร ก็แผลงศรนาคบาศให้พญานาคไปทำลายทิ้ง คือมันเหมือนกับว่าผลลัพธ์มันถูกล็อกไว้แล้วนะครับ ผลก็คือสวรรค์แพ้ครับ พระอินทร์ต้องหนีเอาตัวรอด รณพักษ์กลับลงกามาอย่างผู้ชนะ ชัยชนะครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การรบชนะธรรมดานะครับ แต่มันคือการประกาศให้โลกรู้เลยว่า ตอนนี้เนี่ยอำนาจของยักษ์มันยิ่งใหญ่ทัดเทียมกับเทพแล้ว และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะครั้งใหญ่นี้ ทศกัณฐ์ก็ตั้งชื่อใหม่ให้ลูกชายว่า อินทรชิต ซึ่งแปลตรงตัวเลยว่า ผู้พิชิตพระอินทร์ เป็นการตอกย้ำถึงยุคใหม่ ที่อำนาจของกรุงลงกากำลังจะแผ่ไปทั่วทั้งสามภพ แน่นอนครับว่าข่าวสวรรค์แตกเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่บนสวรรค์ แรงสั่นสะเทือนมันลงไปลึกถึงนครบาดาลเลยทีเดียว ท้าวสหมลีวัน กษัตริย์เมืองบาดาลในตอนนั้น คือกลัวมากครับ กลัวว่าทศกัณฐ์จะลามมาถึงเมืองตัวเอง เลยจัดการสร้างปราการป้องกันอย่างแน่นหนาถึง ห้า ชั้นเลยทีเดียว กะว่าจะปิดตายเมืองตัวเองไม่ขอยุ่งกับใครทั้งนั้น แล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคำสั่งเสียก่อนตายของท่านครับ ที่บอกลูกหลานไว้ชัดเจนว่า อย่าได้ไปคบค้าสมาคมกับทศกัณฐ์เป็นอันขาด มันจะนำความพินาศมาสู่วงตระกูลยักษ์ของเรา คือนี่เป็นการพยายามตัดไฟแต่ต้นลมเลยนะ ไม่อยากเข้าไปยุ่งกับวงจรความขัดแย้งนี้เลย แต่กษัตริย์องค์ใหม่อย่างมายาลาบกลับไม่คิดอย่างนั้นครับ คือถึงพ่อจะเตือนไว้แล้ว แต่มายาลาบกลับมองว่าการอยู่เงียบๆเนี่ยมันคือความอ่อนแอ ทางเดียวที่จะรอดจากเงื้อมมือของทศกัณฐ์ได้ ก็คือต้องมีพลังให้เหนือกว่า แล้วดูสิครับว่ามายาราบทำยังไง ก็คือเดินตามรอยทศกัณฐ์เป๊ะๆเลย ไปหาฤาษีเรียนวิชาถอดหัวใจ แล้วก็เอาหัวใจตัวเองที่เป็นแมลงภู่ทองไปซ่อนไว้ มันน่าสนใจตรงที่ว่า ความกลัวทรราชเนี่ย สุดท้ายมันผลักดันให้ตัวเองกลายเป็นทรราชซะเอง ทีนี้ในขณะที่ฝั่งยักษ์ทั้งที่ลงกาแล้วก็เมืองบาดาลกำลังวุ่นวายกับการสะสมพลังกันอยู่นั้น ตัดภาพมาที่โลกมนุษย์ครับ มันมีเหตุการณ์เล็กๆ เรื่องหนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยว่า เรื่องนี้แหละจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนชะตากรรมของทุกภพ เรื่องของเรื่องก็คือ มันมียักษ์อีกตนชื่อปทูทันดัน บุกสวรรค์อีกแล้วครับ แต่คราวนี้พระอินทร์ยังไม่ฟื้นตัวดีจากการรบกับอินทรชิต เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากกษัตริย์บนโลกมนุษย์ นั่นก็คือท้าวทศรถแห่งกรุงอโยธยา แล้วในการรบครั้งนั้นเนี่ยมันก็มีจังหวะวิกฤตครับ คือเพลรถของท้าวทศรถเกิดหักขึ้นมากลางสนามรบเลย แต่พระมเหสีไกยเกสีที่ตามเสด็จไปด้วย ก็ตัดสินใจทำเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด คือใช้แขนของตัวเองเนี่ยสอดเข้าไปแทนเพลารถ ซึ่งด้วยความภักดีทำให้แขนของพระนางแข็งแกร่งเหมือนเหล็กเลยครับ ช่วยให้ท้าวทศรถรบชนะในที่สุด ท้าวทศรถนี่ซาบซึ้งในความกล้าหาญของมเหสีมากๆครับ ก็เลยประทานพรให้สองข้อ บอกเลยว่าอยากจะขออะไรก็ได้ และจะมาขอเมื่อไหร่ก็ได้ในอนาคต แต่พระนางไกยเกซีเลือกที่จะยังไม่ขอครับ เก็บพรสองข้อนั้นเอาไว้ก่อน โดยไม่รู้เลยแม้แต่นิดเดียวว่า การตัดสินใจเก็บพรไว้ในวันนั้น มันเหมือนกับการวางระเบิดเวลาลูกใหญ่เอาไว้กลางกรุงอโยธยา ซึ่งระเบิดเวลานี้ล่ะครับ ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่จะลากทุกคน ทุกเผ่าพันธุ์เข้าสู่มหาสงครามที่ไม่มีใครหนีพ้น